สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการรีวิวตู้ลำโพงนะครับวันนี้เราจะมา test ก่อนส่งงานนะครับ ตัว sub 18 นิ้ว ของ ค่าย MC Audio นะครับ ตัวนี้จะเป็น sub 18 นิ้วนะครับ เป็นรุ่น Xmax-18 นะครับ ตัวนี้ ก็ ชุดนี้ก็เตรียม test ครับ ทดสอบเสียงก่อนนะครับ ก่อนจะแพ็คส่งไปให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคตู้นะครับ ตู้ก็จะเป็น ไม้อัดตาภูเขานะครับ ตัวนี้ ไม้อัดตาภูเขานะครับ ใช้ในการผลิตแล้วก็จะเป็น ขอบเหล็กนะครับ ขอบเหล็ก ใส่ขอบเหล็กนะครับ มือจับเหล็กนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ยกง่ายนะครับ น้ำหนักเบา แล้วก็สีนะครับ สีก็ใช้เป็นสีน้ำสำหรับ พ่นตู้ลำโพงนะครับ ตัวนี้ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ มาสามารถวางในบ้านได้ไม่มีกลิ่นนะครับ ตัวตะแกรงปั๊มนะครับ ตัวนี้ เหล็กหนานะครับ แข็งแรง ตัวนี้ ที่พับไว้ก็คือให้ เสริมความแข็งแรงด้านหน้านะครับ ที่พับ อันนี้เรามีการออกแบบนะครับ เพื่อให้ตะแกรงแข็งแรงนะครับ ไม่ให้กระพือเวลา เบสสั่นนะครับ งานสวยนะครับตัวนี้ ตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ตัว Xmax 18 นิ้วนะครับ เป็น sub band pass นะครับ ตอนนี้ก็มารีวิวยามเย็นนะครับ ตะวันกำลังจะตกดินแล้วนะครับ ดอกที่ใช้นะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว 8.9 RICHTER นะครับ เป็นโครงหล่อนะครับตัวนี้ แม่เหล็ก 25 มิลครับ ด้าน 25 มิลกว้างอยู่ 220 มิลนะครับ ไว้คอย 4 นิ้วนะครับตัวนี้ 8 โอห์มนะครับ ตัวนี้ peak 1,200 วัตต์นะครับ peak ขึ้นไปได้ งานสวยนะครับ ดูงานประกอบสวยๆนะครับ ลำโพง 8.9 RICHTER นะครับ เป็นลำโพงที่ผมไว้ใจนะครับ เข้าเซตชุดนี้เลยนะครับตัวนี้ ส่วน สเปคตัวนี้ดีนะครับ ก็คือพวก SPL นะครับ ที่ผมวัดเองอยู่ 97 dB เลยนะครับ 1 วัตต์ 1 เมตร นะครับดูงานรอบๆนะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับ เพจหลังก็จะเป็นของเราเองนะครับ เป็น MC Audio นะครับ ตัวนี้เป็น Make in ปักธงชัยนะครับ ผมอยู่ปักธงชัยนะครับ โคราชนครราชสีมานะครับ สเปคตัวนี้เป็นตู้พร้อมใช้ใบละ 8,000 นะครับ ตัวนี้ใบละ 8,000 บาทนะครับ ที่เรา จัดชุดตัวนี้นะครับ ชุดลงดอกตัวนี้ 18 นิ้วนะครับ ไว้ 4 นิ้ว ตู้มือจับเหล็กขอบเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับ สีน้ำ อย่างดีนะครับ นี่ครับให้ดูรอบๆ ซับ Xmax 18 นิ้วนะครับ เป็นรุ่น Xmax-18 นะครับ พร้อมใช้ใบละ 8,000 บาทนะครับ ครับ ตัวเสียงกลางที่ใช้ test ก็จะเป็นตัว เกียร์ 12 นิ้วนะครับ ที่ใช้ test วันนี้ ก็ใช้ 1 ใบครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ ตัวเกียร์ 12 นี่ครับ งานสวยๆนะครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ test วันนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ test วันนี้ก็จะเป็นตัว mix นะครับM32R นะครับ ตัวนี้เป็น ของ Midas นะครับ แล้วก็จะปล่อยสัญญาณเข้ามาที่ cross Marani นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะ ปล่อยจาก cross เข้า Power Amp นะครับ ตัว VL Audio นะครับ ตัวนี้ 14,000 นะครับ ส่วน เพลงที่ใช้ test ก็จะเป็น เพลงที่ผมเล่นและอัดมานะครับ เดี๋ยวไปลองฟังกันเลยดีกว่านะครับ
ขอเชิญชวนมวลมิตรตั้งจิตมั่น เชิญทุกท่านผู้มีเกียรตินั่งเปียดสี
อันนี้จะเป็นเพลง
ได้เวลาทุกท่านรอมาถึงนาทีพบกับวงดนตรีมหาสนุกยุคใหม่
อิเล็กโทรนที่ผมอัดมาครับ
ขวัญใจพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา อีกหนึ่งรูปแบบสไตล์การโชว์กันค่ำคืนนี้กับทีมงานมาดูเล็กโทน เครื่องเสียงดีวีดีมาตรฐานทีมงานช่างแม็กอีกหนึ่งรูปแบบสไตล์การโชว์กัน ได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ
อันนี้ก็ ให้ฟังเสียงระดับหนึ่งนะเพราะว่า โทรศัพท์มันก็จะรับความถี่เสียงเบสไม่ได้นะครับ ก็ ให้ฟังเป็นคร่าวๆเป็นแนวทางนะครับ
ทุกรูปแบบสไตล์กันค่ำคืนนี้ครับลูกทุ่งสตริงหมอลำสามช่าย้อนยุค ชื่นชอบแบบใดขอกันขึ้นมาแนะนำกันขึ้นมาได้ครับกับพวกเราทีมงานปาล์มอิเล็กโทน บรรยากาศความสุขและความสนุกสนานรอมอบความสุขให้กับทุกท่านในช่วงนี้
ส่วนเพลงที่ใช้ไปก็จะเป็นเพลงที่เราไปเล่นแล้วอัดมานะครับ ก็ งานนี้ก็จะเป็นตู้ Xmax นะครับที่ใช้ในการเล่น
รอบนี้ขอเสียงแดนเซอร์คนสวยหน่อยจ้า ขอบคุณสำหรับการต้อนรับสำหรับพี่สาวคนสวยด้วยนะครับอาหารเครื่องดื่มส้มตำอร่อยอร่อยครับ
ครับคลิปนี้เราก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะ เทสกันอีกครั้งนะครับกับซาวกลองชุดในคลิปหน้านะครับครับ สวัสดีครับ